ผมครับ
ไม่ใช่หมอนเด้อเจ้าได้กิน
โอ้โหนี่ อ่อมกบ อ่อมกบครับอ่อมกบ นี่ต้มยำปลา
หมูอันน้ำยากูเดียดมัน
ต้มยำปลามดแดงใส่มดแดงด้วยนะครับผมนี่ มีมดแดงด้วยนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
ไม่สุดยอด
สุดยอดเลยนะ
มันหอม
แล้วก็อันนี้ ลาบ โอ้ลาบอร่อยมากครับ
ลาบเนื้อหรือลาบหมู
ลาบเนื้ออร่อยมาก อันนี้ก็โอ้โหป่า
อันนี้
โอ้ย
อันนี้แมงกุจี
อันนี้แมงกุจีโอ้โหแมงกุจี มีผึ้งด้วย <laughs> มีผึ้งด้วยนะครับน้องเกจะกินผึ้ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ผึ้งนี่หวานมากเลยรู้ป่ะ ลองดูลองดูครับลูก
ลองกิน จับกินนะกินดูสิ
กินดูได้นะมันหวานมากเลยแหละให้น้องเกดกินเป็นตัวอย่าง
มีตัวผึ้งอยู่นะ
กินเป็นตัวอย่างก่อนลูก
อันเนี้ยอันเนี้ย ผึ้งมันไม่กัดใช่ไหมอันเนี้ยมันไม่ต่อยเหรอ
เดี๋ยวไม่ต่อยหรอกครับลูก
มันเบิดในปลาขอ
ร้านแท้กับพวกอื่นหรอก
มันไม่กัดมันไม่ต่อยมานี่ มันไม่ต่อย
สิย่างจะนอนบัดนี้เนาะห้ามเลย
น้องกลัวผึ้ง มานี่มานั่งมานั่ง
เดินได้ขี่รถไม่เอา
ฮะ
ร้านนี้ด่า
กินให้น้องดูเด็กครับกินให้น้องดู กินให้น้องดูสิหวานไหม
หวานมากเลย
เออ หยิบให้น้องนี่ครับหยิบให้นิดนึง
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่มีผึ้งอันนี้ไม่มีผึ้ง
อันนี้เป็นน้ำหวานลูกเนี่ยน้ำหวานเห็นไหมเนี่ยน้ำหวานให้น้องชิมหน่อยหนึ่งให้น้องชิมหน่อยนึง ไม่น้องเกดหยิบให้น้องเสีย
ชิมชิมอ่ะชิม
นิดเดียว
ชิม เดี๋ยวพี่หยิบให้
หยิบให้นิดนึงให้น้องก็ชิม
กิน
มีนมขายบ่อะไรนมพวกอะไร
หวานไหม
นม
หวานไหม
มีทุกอย่าง
โอ้มามามาฝากซื้อสักหน่อย
ใครจะกากออกนะนี่ค่ะ
เอาไม่ได้ข้าตะปวดขาเอา
ใครกากออกนะ
เอาน้ำมี
<laughs>